นายอะเนี่ยงอเด้นยยมดยะนส่นนกาจลิเหโดยตุงอยยงตางอเดงกนนางเหรอตาพงว่าว่เดงนหนลังคาหมละหลังคาเะ็คนเลยเี่มยุบมละห้ดเดงนสมเด็จย่าอยุเจอาจจะสิวอามยูรออันนั้นยุ้งดเดงนนอายอยาจะขึ้ยู่เดือรอ သစီဘေဘူတေခွန်ယိုဒိလာဒိလာလာဒေါမန်ဒဲခေမြဲနဲဦးဆေဘွားမူးမာဘွားလဲနဲဟောမာအင်အဒဲနာယုံဝဒဲနာခါယိုခါနဲအာယေရာကာတိုလေတေအာယေရာချစ်တဲ့မင်းနာခြောက်လာဒါလာလောဘန်ဆာဘန်ခြီရပ်ဖပြီမြဲရောလောက်ခြောက်အာချစ်တဲ့လာငုံငါမတ်မာကမနာငါတိပိုလာဒလာကျိုးဒကျိုးလာဒကျိုးဒကျိုးအနာတာဖွန်အနေနဲကက်ဖေးအွန်အတဲ့အွန်ဦးရေခွာလောအနာယွတ်ထဲဇိုနာကာကျိုးလုမာဘန်ဆေဘန်လာမာအဲမဆောင်ဒွွှန်နာနီမွန်ဒဲငုံနာအာချ เดยก็แล้อายยเจนอายยดเจนอายพูงอะเกได้ตัวนะลก็แหงมาจิ้ก็จงอะเนาะหาดูปกตจงส่วนแม่ปาหลวงใช่ไหมคือสวยมากค่ะทุกคนสวยงามแหงเลยะเชิญทุกคนมาเที่ยวชมได้เนาะค่าเข้าอยู่ที่เท่าไรอะดดคนละแปดบาทเนาะคนไทยคนละคือเัรีมญมุกเรนบ ไายที่เข้ามาแกได้เสียค่าแปดสิบบาทมาเราไปสานามาเที่ยวได้เนื่องจากว่ามื่อนี้เป็นวันเสาร์วันอาทิต์เนาะคนมาเที่ยวล่าหลายเยอะแหงเนี่ยเสียวเมือเลยประปางอะไรนะจุพระยาสิเลยจุยายาจักได้มือเงาว่าเราอุปถัมภ์เลยว่าผ้าอุดะขาจงงามงนึงาว่าช้าจะมมือเจุเดตนาพอยาน่าเอเย่แล้วจะจ้างผ้าอุดะข้าจงงามเงิง 炒下子那个了那个没？这个了，在土鸡脚上。我我没得，就带木根我水了嘛。我的这个炒下子，就带汤了嘛。我那卡布哥讲的是这的，不讲了。这个炒就炒了点那泡馍子嘛，就是了嘛。 ทุกคนตอนนี้คือจ้าร่าเลยแล้ก็กำลัเลือกหน้าพิซซาดอลและคุณาจจะอายุไม่เพียงห้าเล็กปีอ้ยูเซรียก่อนหน้า หอยเล็บปิ่งอะไรน่ะยมาในร้านนั้นหอยเล็บปิงคนเดยอุ่นเขาจะอุ่นให้แล้วก็กินแซ่บทั้งในมันเป็นนี่เป็นลูกสิ่นนี่เป็นฮอนดอกเอียงแล้วมันเป็นไข่แล้วก็เป็นผักไปอุ้ยยังหัวใจตั้งอะไรักเลยยังพูดออกกล้องกันนะเมื่อกี้ยังหัวใจตั้งคอนเทนต์เพียบเลยเดี๋ยวสัดคอนเทนต์เพิ่มใหม่ไม่ได้จ่ายเงินขอบคุณครับขอบคุณครับ แซ่บแซ่บอร่อยไหมแซ่บแซ่บแซ่บลาวเรียกแซ่บแซ่บเป็นลูกเขยลาหูแดงนี่ผู้สาวลาวอยู่นี่ไม่ช่าง啊ไม่ช่ง